สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขดับสิบบนสูตรที่ห้านะครับผมแนวทางย้อนหลังสิบงวดผมจะทำให้ดูนะครับและก็สูตรในการคำนวณใช้หลักแสนและก็หน่วยครั้งที่สามนะครับผมนะแสนหน่วยครั้งสามนะครับหนึ่งธันวานะครับผมเก้า แปด สิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับเก้า เก้า สี่หลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับผมวันที่สิบหกธันวาครับหนึ่ง สี่เป็นห้าได้ห้าเป็นเลขดับหก สาม ศูนย์ สามหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับผมสามสิบธันวาสอง สองเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับหก หก สอง แปดหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับผมวันที่สิบเจ็ดมกราครับผมแปด สี่นะครับผมสิบสองได้สองเป็นเลขดับหก สาม เก้า ห้าหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับผมวันที่หนึ่งกุมภาครับผมสาม แปด สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก สาม ศูนย์ เจ็ดหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับผมสิบหกกุมภาเก้า สอง สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก หก ศูนย์ สามหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับผมวันที่สิบหกอ่าวันที่หนึ่งมีนาครับผมสี่ เจ็ด สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก ห้า สาม แปดหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับผมวันที่สิบหกมีนาครับผมแปด หนึ่งเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับหก สี่ สอง สองหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับผมแล้วก็หนึ่งเมษาครับผมแปด หก สิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับหก สอง เจ็ด ศูนย์หลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสี่นะครับผมสี่ดับสี่ไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกเมษาครับสี่ สามนะครับผมเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ